ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของแก๊งอุ้มบุญชาวจีนคุณผู้ชมครับวันนี้มีความคิดความเห็นจากทางทนายความ ทางทนายเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดกับแม่สื่อแก๊งอุ้มบุญนี้ได้ครับแล้วก็แนะให้มีการตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินด้วยส่วนกรณีของหนุ่มชาวจีนผู้ที่ทำการจ้างวานเนี่ยอันนี้ก็อาจจะโดนโทษหนักเหมือนกันในจีนนะครับเพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยทราบว่ามีภรรยาแล้วก็ได้จดทะเบียนสมรสแล้วครับ ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์เปิดเผยกับทีมข่าว MONO ทเวนตี้ไนน์ ของเรานะครับถึงขบวนการอุ้มบุญผิดกฎหมายโดยระบุว่ากรณีที่มีหญิงสาวมาร้องเรียนกับทางเพจสายไหมต้องรอด หลังจากถูกสามีชาวจีนเนี่ยหลอกว่าจะแต่งงานแต่เมื่อเธอตั้งครรภ์แล้วก็ทราบเพศของทารกในครรภ์ว่าเป็นเพศหญิงหลังจากนั้นปรากฏว่าฝ่ายชายสามีชาวจีนเนี่ยก็ขาดการติดต่อไปเนี่ยนะครับทนายไพศาลบอกว่าอันนี้ชัดเจนว่ามีเจตนาเพื่อการหลอกลวง เบื้องต้นครับสามารถเอาผิดกับแม่สื่อได้เพราะว่าเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วครับมีโทษทางอาญาในข้อหาเป็นคนกลางจัดให้มีการรับตั้งครรภ์แทนมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทพร้อมกับแนะนำให้ทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินของแม่สื่อด้วยครับให้แม่สื่อได้ชี้แจงที่มาที่ไปของเงินทั้งหมดครับ
อาญาจะเกิดเมื่อกระทำความผิดสำเร็จสำเร็จยังไงล่ะก็ไอ้แม่สื่อเนี่ยพาไปเจอผู้หญิงอย่างเคสน้องคนเนี้ยเจอแล้วแล้วผู้ชายมันเห็นว่าเป็นเพศหญิงมันทิ้งเลยเนี่ยความผิดสำเร็จแล้วไงแสดงว่าเจตนามาเพื่อจะหลอกลวงแล้วนึกออกไหมอ่าเพื่อจะหลอกลวงก็ไอ้การหลอกลวงเนี่ยมันก็คือผิดกฎหมายไง ผิดกฎหมายผิดต่อกฎหมายเรามันก็เข้าอั้งยี่แล้ว
ส่วนหนุ่มชาวจีนอดีตสามีของหญิงผู้เสียหายทางทนายไพศาลก็เชื่อว่ากฎหมายจีนเนี่ยสามารถจะเอาผิดได้ครับแล้วก็จะมีโทษที่รุนแรงกว่าของไทยด้วยซ้ำครับเนื่องจากว่ามีข้อมูลว่าหนุ่มจีนรายดังกล่าวนี้เนี่ยมีภรรยาแล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วด้วยครับ ก่อนหน้านี้ทนายไพศาลได้แฉต้นตอแก๊งอุ้มบุญชาวจีนว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากหญิงจีนมีมาตรฐานในการเลือกคู่ครองเนี่ยสูงขึ้นครับทำให้วัฒนธรรมแม่สื่อในประเทศจีนเนี่ยเริ่มไม่ประสบความสำเร็จทีนี้ชายชาวจีนก็จะเริ่มมองหาหญิงเอเชียที่มีลักษณะใกล้เคียงกับชาวจีนเพื่ออุ้มท้องให้ครับโดยหลักๆเนี่ยนะครับเห็นว่ามีอยู่สามประเทศที่เป็นประเทศเป้าหมายก็จะมีเวียดนามรองลงมาก็จะเป็นไทยแล้วก็ตามมาด้วยสปป.ลาวครับ